สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สรรเสริญพระเจ้านะคะ เราก็ได้นมัส เอ้ย เราได้อธิษฐานด้วยกันแล้วนะคะ ก็อยากให้หันไปทักทายคนข้างๆ เป็นภาษาฮีบรู <laughs> ว่าชาโล
ฮัลโหลฮัลโหล
มชาโล
ฮัลโหลพี่น้องฮัลโหล
มชาโลม แปลว่าอะไรนะคะ ชาโลม ชาโลม แปลว่าสันติสุขใช่ไหมคะ
สันติสุข
พระเยซูเป็นราชาแห่งสันติสุขนะคะ ก็ให้เราได้ต้อนรับสันติสุข แล้วก็อวยพรสันติสุขให้กันและกันนะคะ เอเมน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งปันสั้นๆ จากเรื่องราวที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือชาวอะไรนะคะ ที่เขาว่าใจดีนะคะ
ชาวสมาเรีย
ชาวสมาเรีย เอ้า ชาวศรีสะเกษนี่ใจดีไหมคะ เราก็ใจดีเนาะ ชาวสวรรค์ของพระเจ้าใจดีนะคะ เราอธิษฐานด้วยกันเนาะ พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดให้เราได้เรียนรู้พระวจนะของพระองค์ ให้เราได้ใฝ่ใจที่จะรู้ในความจริงของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเกิดความเข้าใจ แล้วก็มากกว่าแค่ความเข้าใจในสมอง แต่ให้มันซึมลึกไปในหัวใจของเรา และแสดงออกมาเป็นการกระทำที่จะถวายเกียรติพระเจ้า แล้วก็เป็นพรแก่คนมากมาย เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน อาเมนค่ะ อยากเชิญชวนพี่น้องอ่านพระคัมภีร์แค่บรรทัดเดียวเลยค่ะ อันบนสุดเลยนะคะ อ่าชาวสมาเรียคนหนึ่ง
ชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางมาถึงที่ที่คนนั้นอยู่ เมื่อเห็นเขาก็สงสาร
เอเมน ก็คือจากพระธรรมลูกาบทที่สิบนะคะ อ่า ก็ชาวสมาเรียเดินมาเจอคน แล้วก็รู้สึกสงสารนะคะ คำที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจก็คือคำว่าสงสาร แล้วก็รู้สึกว่าโอเค พระเจ้าเตรียมคำนี้ให้เรา เพราะว่าเมื่อวานเสนาก็พูดคำว่าสงสาร ก็แบบเออ โอเค ขอบคุณพระเจ้า น่าจะ น่าจะมาแนวทางนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คำว่าสงสารเนี่ยนะคะ อ้าว มาสอนภาษาต่างประเทศอีกแล้วค่ะ พระ พระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่ถูกเขียนด้วยภาษากรีก ถูกไหมคะ คำที่ถูกใช้ในเวอร์ชั่นดั้งเดิมก่อนที่จะแปลมาเป็นภาษาไทยก็คือภาษากรีกนะคะ คำว่าสงสารเนี่ยค่ะ เขาใช้คำว่า เอสพลังนิสเท อ่า โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง เอสพลังนิเท อ่า ลองออกเสียงด้วยกันดีไหมคะ เอสพลังนิสเท นะคะ แปลว่าสงสาร
ยาก
แต่ว่าถ้าเราไปดูรากศัพท์ของภาษากรีกนะคะ
เอสลัง ที่
มันหมายถึงการถูกเคลื่อนข้างในใจ หรือสัมผัสได้ถึงความเมตตา
สีเหลืองสีเหลือง
พี่น้องเคยดูแบบ ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นนะ ก็อาจจะดูซีรีส์เกาหลี ดูซีรีส์เกาหลี หรืออาจจะดูละคร แล้วร้องไห้ โอ้ มันรู้สึกถูกขับเคลื่อนในจิตใจ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของภาษากรีกที่ถูกใช้นะคะ ทีนี้ เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดไปดูในรากศัพท์ความหมายว่า เอ๊ะ มันก็แค่แบบสัมผัสในถึงความเมตตาหรืออะไรเงี้ย จริงๆมันลึกในระดับไหนเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาที่ถูกใช้ในการเขียนพระคัมภีร์เนี่ยค่อนข้างลึก ซึ้งเลย ถ้าเกิดจะเอาภาษาไทยมาอธิบายเนี่ย มันจะต้องขยายความเยอะมากนะคะ คำว่า เอสพลังนิเช่ที่บอกพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยค่ะ รากศัพท์ของมันมาจากคำว่าสพลังนา สพลังนานะคะ ซึ่งสพลังนาเนี่ยแปลว่าเครื่องในค่ะ ส่วนที่อยู่ภายในก็คือเนี่ยตับปอดหัวใจอะไรเงี้ยนะคะ เครื่องใน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ภายในในฝ่ายกายภาพนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจด้วยนั่นก็คืออารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าสงสารที่ถูกเนี่ยที่คำนี้มันถูกแปลว่าสงสารเนี่ยจริงๆนี่คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกนะพี่น้อง แต่มันคือการที่เข้าไปสวมหัวใจเดียวกันกับคนที่เผชิญเหตุการณ์นั้นอยู่นะคะ แปลว่าคนซามาเรียเนี่ย เขาไม่ได้แค่เดินผ่านมามองเห็นแล้วก็เออสงสารที่คนคนนึงได้รับปัญหาใช่ไหมคนนั้นก็คือถูกปล้นแล้วก็ถูกทำร้ายนอนอยู่ข้างทางใช่ไหมคะในเรื่องของชาวซามาเรียใจดีเนาะแต่ว่ามันหมายถึงคำว่า empathy เออไอ้คำนี้มันจะอยู่ในแบบพวก Facebook หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างจะขับเคลื่อนให้คนมีความเห็นอกเห็นใจกัน empathy ต่อกันนะคะ ถ้าเราอันนี้ก็พยายามคิดต่อว่าแล้วคนไทยมองคำว่าสงสารอย่างไร ถ้าเกิดพี่น้องมีความเห็นเพิ่มเติมเดี๋ยวสามารถมาแบ่งปันได้นะคะอาจจะเป็นช่วงหลังจากนี้หรือว่าช่วงแบบจากพระพรก็ได้นะคะ เวลาเราได้ยินคำว่าสงสาร พี่น้องคิดว่าพี่น้องอยากให้คนมาสงสารพี่น้องไหม มันอาจบางคนอาจจะก็ก็สงสารก็ดีนะแต่บางคนเขาจะคิดอีกอย่างหนึ่งพี่น้องบางคนเขาจะคิดว่า เมื่อ อ่าเอาสมมุติชื่อใครที่มันไม่อยู่ในที่นี้อยู่แล้วนะ กุ๊กไก่กับคุกกี้แล้วกัน ไก่กับคุกกี้อ่ะไก่กับคุกกี้ถ้าเกิดว่าไก่ไปสงสารคุกกี้คุกกี้อาจจะรู้สึกว่าเธอมาสงสารฉันทำไมเธอดูถูกฉันเหรอเอออาจความความถูกสงสารอาจจะทำให้ผู้ที่ถูกสงสารเนี่ยรู้สึกว่าเขาถูกมองว่าต้อยต่ำก็เป็นไปได้บางทีบางคนได้ยินคำว่าสงสารแล้วอาจจะคิดแบบนั้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเยซูสงสารเราเนาะอ่าเพราะว่าเราอยู่ในปัญหาก็คือความบาปนะคะเอ๊ะทำไมไม่ติดโอเคมาแล้วค่ะอ่าโอเคทีนี้อยากจะพูดถึงว่าเอ่อชาวซามาเรียคนนี้เขาก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะเอ่อคนที่ได้รับเอ่อบาดเจ็บนะคะทีนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องว่าแล้วความปลอบโยนมาจากไหนนะคะความปลอบโยนลองดูนะคะเอ่อความปลอบโยนเนี่ยมาได้สามอย่างด้วยกันนะคะอยากเชิญชวนพี่น้องทำท่าด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่งคืออยู่เคียงข้างอย่างสงบ อันนี้คือท่าโอบกอดนะคะ ถ้าเกิดเรามีคนที่อยู่ข้างๆอาจจะสัมผัสร่างกายเขาด้วยความรักเอเมนไหมคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าที่สองนะคะ หูที่ฟัง หูที่ฟัง และข้อที่สามก็คือมือแห่งความเมตตา ดังนั้นถ้าพี่น้องอยากจะหยิบยื่นการปลอบโยนให้ใครสักคน พี่น้องอาจจะเริ่มเลือกจากหนึ่งในสามนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดทำครบสามอย่างปั๊บเนี่ยนะ มันจะสมบูรณ์แบบมาก ผู้ที่ได้รับการปลอบโยนเขาก็จะได้สัมผัสได้ถึงความรักที่พี่น้องหยิบยื่นให้นะคะ อ่ะ ทวนด้วยกันค่ะ อยู่เคียงข้างอย่างสงบ
ข้างอย่างสงบนิ่ง
หูที่ฟัง
หูที่ฟัง
มือแห่งความเมตตา
มือแห่งความเมตตา
เอเมนนะคะ ก็อันนี้ก็ได้รับการยืนยันมาจากหลักวิทยาศาสตร์และจิตวิทยานะคะ ว่าเป็นการปลอบโยนที่มีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนั้นการปลอบโยนเนี่ยเป็นสิ่งที่เชื่อมประสานสองสิ่งด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือความจริงแห่งพระวจนะ และการกระทำแห่งความเมตตานะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราให้ความจริงแห่งพระวจนะไป โอเค ความจริงสัจจะจะทำให้เราเป็นไท แต่ถ้าเราประกอบด้วยการกระทำแห่งความเมตตาปั๊บเนี่ย จะทำให้มันมีความกลมกล่อมนะ เหมือนอาหารนะคะ ผู้รับก็จะได้รับการปลอบโยนอย่างดีเลยนะคะ เอเมน ก็แบ่งปันแค่นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เรามีความ เอสพลังนิเช่ต่อกันนะคะ มีความ เอสพลังนิเช่ต่อกัน มีการร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ร่วมความรู้สึกไปด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นก็ขอให้เราปลอบโยนซึ่งกันและกัน ด้วยการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้า เอเมนไหมคะ เราทุกคนล้วนต้องการการปลอบโยนทั้งสิ้น แต่ว่าผู้ที่ปลอบโยนได้ดีที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะ เอเมน ก็เดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่ทรงประทานแก่เรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้เป็นแบบอย่างแห่งความรักที่ทรงประทานสัจจะประทานความจริงให้แก่เราและการกระทำที่แสดงออกแห่งความเมตตา คือพระองค์ทรงสอนทรงเลี้ยงดูทรงปลดปล่อยเราจากพันธนาการบาป ทรงฟื้นคืนพระชนขึ้น และทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเราในการดำเนินชีวิต ขอพระองค์ทรงโปรดดูแลให้ พี่น้องเราทุกคนในที่นี้เป็นชุมชนแห่งความรัก เป็นชุมชนแห่งการปลอบโยนที่จะช่วยเสริมกำลังกันหนุนจิตชูใจกัน พากันไปเดินและเติบโตเพื่อที่จะถวายเกียรติพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระองค์ทรงโปรดใช้ที่นี่เป็นสถานที่แห่งพระพร เห็นคนมากมายได้เข้ามาและเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกันจนถึงลมหายใจสุดท้าย ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน
เมน
อาเมนค่ะ ก็ในเวลาต่อไปเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ <laughs> เอเมน